10ล่างสูตรใหม่ สูตรที่3นะครับ อาจารย์แอดคารามายเอามาลงช่อง อาจารย์แอดหวยรัฐลาวนอย สำหรับคนที่กดติดตามก็ได้ดูนะครับคนที่ไม่ได้กด ก็ไม่เห็นนะ โอเคครับสูตรที่3มีตัวไหนบ้าง ชอบก็จัดไม่ชอบก็ทิ้งไปนะครับ ดูสูตรหลายสูตรก็ใช้วิธีการชนเด่น เอารอง 1 3 4 5 6 7 ออก 5 8 2 3 4 5 6 7 ออก 4 7 3 7 8 9 0 1 ออก 9 2 4 7 8 9 0 1 ออก 8 0 มา 8 หลัก 10 5 1 2 3 4 5 ออก 5 5 ปีที่แล้วไม่ค่อยเบิ้ลปีนี้มาเบิ้ลบ่อย ชดเชยนะ วันที่6 5 6 7 8 9 ออก 7 3งวดที่7 5 6 7 8 9 ออก 9 9ปักหลัก9หลัก 10งวดที่8 7 8 9 0 1 ออก 7 1 มา 7งวดที่9 3 4 5 6 7 มา 6 5 ได้ 6 หลัก 10งวดที่10 9 0 1 2 3 ออก 9 9 11 7 8 9 0 1 6 0 9มา0วันที่12 9 0 1 2 3 6 3 0มา3หลักสิบวันที่13 1 2 3 4 5 ออก1 6มา1 14 5 6 7 8 9ออก6 2มา6วันที่15 1 2 3 4 5 6 1 1 1หลักสิบวันที่16 5 6 7 8 9 6 6 7มา6 7วันที่17 9 0 1 2 3ออก9 1มา9 18 1 2 3 4 5ไว้ออก4 6มา4หลักสิบวันที่19 3 4 5 6 7ออก6 6 6หลักสิบงวดที่20 1 2 3 4 5ออก4 4เบิ้ลอีกวันที่21 5 6 7 8 9ออก6 3มา6 22 9 0 1 2 3ออก1 4 23 9 0 1 2 3ออก9 1มา9 24 3 4 5 6 7คือหลักสิบล่างนะ10ล่าง 10ล่างสุด3งวดวันที่16ธันวา66 3 4 5 6 7นะครับ ชอบไหม1 2 3 3สูตรนะ ให้ดูกันนะครับ อย่าคอมเมนต์ ตัดพอ ไม่ชอบก็ทิ้งไปเลยนะครับ เอามาแบ่งปัน แต่ถ้าไม่อยากคิดอะไรทั้งสิ้นก็สมัครไปเลยใต้วิดีโอนะ ที่ช่องอาจารย์ แอด วาไรตี้นะ ห้องแอดกระไมวาไรตี้ครับ สรุปให้เรียบร้อยแล้วครับทั้งบนทั้งล่าง